ไปเฮ็ดตู้เฮ็ดผ้าบ่แม่นว่าเรามาอยู่นี่
อย่าเล่า ขอบ่เอาแหละขอสิไปอยู่ด้วยหันแหละขออยู่กับตานี่ก็พอแล้วเออเอาแหละผู้บ่าวอยู่เทิงนะอึดยัง ไปหาเลาะเซิงนะก็มักเลาะเซิงคือมันนะ
โอ้ยอย่าไปซ่ามันเด้อ
ว่าออกไปเลยนี่นะจะไปซ่าเพิ่นได้เพิ่นพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เอ้ยสาวใบเดี๋ยวว่าออกไปดูที่ตัวเด่นบัดนี้ฮะ
ไปเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
เนาะ อู้ใจน้ำข่อยได้เจ้า อู้ใจน้ำเจ้าได้ข่อย บ่าวเทิดเรามากะเราสิให้เพิ่นเอาไม้ลงไปส่งให้ เอาเสาเอาหยังลงไปส่งให้เนาะพ่อแพทย์
หนุ่มราชวงศ์มาไทยเอาเด้อ แล้วกี่ดาวเพชรก็มาไทยเอาในเด้อ ถ้ากี่ดาวเพชรบ่มาไทยโดนสุดตีนแท้
อ้าว
อย่าแล้วบ่
เออ
เนาะแล้วบัดนี้พี่น้อง อู้
สิได้คนไปอยู่บ่มื้อนี้ ขอเถอะ คนอยู่เนาะ
มันครั้งเดียวมั่ง
แล้วอยู่เนาะ หลายคนเนาะ
หลายคนเด้
หลายคนแบกพูนอ่านกันยังเบิด
แม่น
<laughs> เนาะพ่อใหญ่
เพราะว่าเพิ่นเอารถมาแล้วเนาะได้อยู่แล้ว
ใกล้ๆนี่คำว่าไก่ยังไข่เนาะ
ต้มอันนั้นสุกก่อน
เออ
ต้มหน่อไม้ชุกก่อน
อ่า
ต้มหน่อไม้กินชุ่มก่อน
อืม
พอลุงก็กินบ่
บ่
เออบ่ได้กินน้ำเพิ่นดอกเนาะ
น้ำกินเป็นใบเลยไปไหน บ่ได้กินบ่กิน บ่ขักบ่
มันก็บ่ได้กินหลายคนแหละเขาบอกแน่น่ะ
มันใด กันครับยำเป็นใบ
เคยกินบ่โคโบก
ไปแล้วมันมัน
บ่นะเฮ้ย
บ่
นี่
คันกินอาญานมันหยาม
อืมโอ้ยบกเนาะ ใบจะเหียน
เป็นเสาเป็นหยัง โอเคอยู่
โป่งน้ำจะบ่ทันเนาะ
แบบนี้แหละยามด้วยน้องคอยเฮ็ดคอยแบบนี้แหละ
อืม
แต่คอยบ่มีหยังเลยบ่มีเลื่อยหยังเลย
ตอนนี้นะ โอ้ยเนาะสาวไป
เฮ็ดกับคอยน้ำนางเงินคอยเฮ็ดเสียเงินบักเธอดำสำนั่น
บ่มีไผเฮ็ดดอก
บ่มีปัญญาเสียให้ดำพันนั้นสำนั่นนะจนถึงขั้นเฮ็ดแบบนี้
อืม เอ่อสาวใบเราเราห่วงกีตาร์พี่น้องเนาะเราห่วงกีตาร์เราย้านบ่เทิดเอา อ่ากีตาร์นี่ก็ก็ถือไว้ก่อนเด้อสบายเด้อ เออเจ้าถือไว้ก่อน
ลงว่า
แม่นหยังอะน่ะแม่นหยังตกอะ
พระเฮา
พระบ่ เออถือพระ ถือไว้ถือไว้ให้พระเพิ่นปกปักรักษาคุ้มครองได้หาได้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าอยากน้ำก้อนเมื่อกี้นี้พี่น้องอยากน้ำก้อนอยากน้ำเย็นว่าซั่น ซื้อ
ไปซื้อบ่มี
ขอเงินไปซื้อห้าพันว่าสิไปซื้อน้ำก้อนวะ
บ่มีบ่
บัดมาได้อันอันนี้พี่น้องเนาะ
ได้ยาสูบบ่บ่เผ็ด
ฮะ
ได้ยาสูบเนาะ
บัดมาได้ยาสูบ
มันบ่มีบ่น้องใบ
เขาบ่ขายให้มีเขาบ่ขายเขากวน
ยังเป็นยาสูบคือขายซะ
ยาสูบ
เออ
เขาอยากขาย
ยาสูบบ่จะขายน้ำก้อนบัดบ่จะขายให้
เอ้ยสาวใบแล้วเว้าเข้าข้างตัวเองแล้วอย่าแล้วอย่าแล้ว
บัดผู้อยากบ่อยากน้ำเย็นเนาะพ่อเพชร
อ้าวอย่าแล้วบักไผเอ้ยสาวใบอยากให้เฮือนนี่แล้วไวๆบ่อยากอยู่กับบ่เทิดเนาะโอ้จะต้องตั้งมกตั้งใจเด้อตั้งมกตั้งใจได้บ่สาวใบเอ้ยเจ้าอย่าไปไสเด้อบัดนี้เด้อพากันนั่งอยู่ในตูบนั่นแหละอยู่ตูบอยู่หยังแต่ข้อยก็สิเข้ามาคุมื้อแหละเด้อสิเข้ามาหาแต่เจ้านะ
คนป่าหมากหญ้ารับมือนั่นแหละถ้าให้แปลน
เจ้าก็ทางอยู่บ่สบายป่ารับเมินนะฮะไปก่อนนะนะอยู่เข้าไปก่อนเนาะนี่แหละเป็นเสาเก่ากระตูกเก่าโอ้นี่เด้ทางบ่เทิดตะกี้นี่บ่เทิดเฮ็ดเองเลยบ่นี่บ่เทิดแม่นเบิดนี่บ่
แม่น
โอ้
เสาก็บักใหญ่เนาะ
เป็นไงบ่ของพายเสานะคักบ่เจ้าวะ
เสาไม้จิกเสาไม้แดงพี่น้อง
พุ่นน่ะเสาไม้แดงยังคักอยู่ได้ค่อยวะ
แม่น
เกิดชั่วโมงน่ะคอยงัดเด้อว่าเบิ่งตะปูถอนออกน้ำบ่คอยบ่ให้มันมาโยมยาเด้มันได้
อีกเลยนะ อีกก่อน อีกก่อนนะจ๊ะนะ
ตองโลดตะปูถอนออกน้ำโลด
เออนี่แหละเอาเสาเข้าไปเอาเสาเก่าของบ่เทิด
เอาต่อก่อน เอาตัวนี้งัด
เออบ่เทิดว่ากองกองไว้แถวแถวนี้ก็ได้ไปวะเพราะว่าเชื่อเขาสิไปเฮ็ดกระเทิบอย่างบอนเจ้าชูไพ่ชูหยังเด้
โอ้เสาไม่แก่น
คักหน่อยเนาะ
ผักแล้วเสาไม่แก่นตีอะไรเสร็จ
คัก โอ้
มีคนตีไว้ต่อนี่เอางัดเลยตัวนี้งัดเลยนี่
นะเธอ
งัดนะรถสอดที่เธองัดเลยมา
อืม
บอสอดทั้งไปเอองัดรถ
ว้าตกออกบ่แห้งขนาดนั้น
เอาไปยังเดียวมันเจ้า
บ่เทิดเฮ็ดเองก็เป็นเนาะบ่เทิดตะกี้เนาะไผออกไอเดียให้บ่เทิดเนาะ
ฮะ
ไผออกไอเดียให้เฮ็ดนี่นะ
อืม
ออกเองว้า
เองเองเอง
เก่งอะลีบ่เทิดเจ้าเนาะ
โยจะเข้าจักจริงมีเนาะ
เออตอนนั้นเจ้ามีจักรจริงๆเนาะ
โอ้
เจ้าปาดเฮ็ดเองเลย
บ่หัวเสาปาดแล้ว
เออหัวเสาน่ะปาดแล้ว
ปาดหมดแล้ว
อันนี้ก็ความสูงก็สิเอาประมาณนี้แหละนี่ห่างจากเส้นนี่
เออคนเดียว เอากัน อืม
โอ้พอดีพอดี
เข้าเข้ามั่งไปเทิงลงก่อนยังเอาตัวลง
แม่นเราต้องเอาเทิงลงก่อนไหม
อืมบ่งอยงอยงัดอยู่เทิงโลดมันนายนาย
โอเคอยู่ได้นี่ไม้
งัดอยู่ต้นมันลงโลดมันง่าย
เบิ่งว่า เป็นไม้ตัวใดนะเราก็เอาไปนี่เอาพี่น้องเนาะ
มันจะปูเด้อเหี้ยเด้อ
บอลเห็ดเป็น
เพื่อนเพื่อนนั่งสบายได้เพื่อนเก่าคนนี้
ได้ต่อ
เสาก็ต้องสิมันอยู่ดอกเนาะเสาไม้ใหญ่
รถเดียวกับเบิดแล้ว
รถเดียวก็เบิดดอกบ่ได้หลาย
เด็กแต่ลองคนไปเอารถแล้วพี่น้องเลยเนาะ
ระเบาเด้อ
ไปเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว
รถ
แป๊บเดียว
รถเดียวได้พอเพชร
รถเดียวแล้ว
แม่น
แกไปไว้ แป๊บเดียวพากันคนขึ้น
ไม่จะพูดด้วย
โอ้โหไม่ฟาดถึง
สุบลงนะ
หาไม้เนบ
นับบอกไปถูกนอกคุณ นับบอกไปถูกนอกคุณนะเบา จะน้อยไม่เช้าล่มเลยได้
แม่นแม่นเอาออกมาพี่ก็ได้คนลุง
มามั่งเอาตูบเก่าบ่าวเทิดพี่น้องเลย ทางพ่อแพทย์นี่ ได้
โอ้ระวังเด้อทางนั้นเด้อ
จ่ายเงินไปแล้วได้ซื้ออีก แล้วก็เอาเงินให้ทางน้องๆเพิ่นให้เพิ่นคนไปให้
แม่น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 
น้ำจิตน้ำใจค่าน้ำมูกน้ำมัน ให้ทางน้องๆเพิ่นเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่นแม่นแม่น ไม้แนบนี่เขาเอาไม้ซ้ำนี่ก็ได้อยู่บัดแนบพากระจาดเนาะ
แม่นทำนี่ก็ได้
เราตัดเอาไม้อันนี้ก็ได้แนบพากระจาดเวลาเขาสิเจาะพากระจาดว่าซั่นซะ ตัวใดมันใส่ดีเขาก็ยังนั่นอยู่เด้ไม้มันยังแกนอยู่ เอาสมมุติว่าเสาไม้แดงนี่เจ้าคิดว่าจักปีนี่เอาสมมุติว่ามาสีดอกนี่
ตายก่อน
<laughs> มันยังโดนไหนเอา
ว่าวสิเลย
เสร็จล้านก็แล้ว
ตายก่อนว่าวสิเลยข่อยนะ
แม่นอยู่มันอันนี้แต่ว่ามันกาบมันคั่วแล้วมันแต่ว่ายังเป็นเสาแกนไม่ดีนะ
มันแกนมันไม่ทนน้ำทนฝนไหน
แม่นยังคักอยู่
ข่อยว่าว
ขึ้นแล้วกลัวผู้ขึ้นนะ
ข่อยว่าวเลยตายปะ ว่าวสิโรดพอแพทย์ สาวไม่แดงครับ
กลัวขึ้นไม่ได้แล้ว
พวกขึ้นมาได้บ่พ่อลุง
โอ้ยกินแล้วกับกินก็ได้ดอก
มันห้องโมกิน
พวกบ่กินไม่แดงพวกบ่กิน
กินยาก
พวกบ่กิน
ตายป้าเลยเนาะพ่อใหญ่เขาว่าเนาะ
เพราะว่ายังใช้ซอยเป็นประโยชน์ได้อะนะพี่น้องดีกว่าเอาที่ป้าไว้ในนี่เขาก็เอาไปเฮ็ด เสาอันนี้ตะกี้กะ เสาของแม่ป้าของนี่แหละแม่ป้าของเสาสบายนี่แหละพี่น้องเนาะ เป็นกระซื้อมาแหละเขาก็ซื้อเขาขึ้นน้ำเพิ่นนั่นแหละฝากให้ลูกให้หลานว่าซั่นพี่น้องเพิ่นก็ได้ ให้ลูกให้หลาน เฮ็ดสู่เพชรทางบนอยู่บนเสา เนาะเอา อึ๊บ อึ๊บ ค่อยๆเด้อ ค่อยได้ เพิ่น ว้าผลไม้ในมือโอ้ <laughs> ไปค่อยได้เอ้ย อ้ายยังไอ้ในบ่ซื้อเพิ่น
ไอ้
ไอ้ในโอ้ โอ้ยโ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 ย
ไอ้ในบางเทื่อก็บ่พอใน เว้าเว้าง่ายฟังยาก
ว่าง่ายๆฟัง
แม่น คือสิได้แต่เครื่องใน
ฟังไปฟังมาบ่
แม่น
อืม
มาบ่ได้ใน
บ่
เอ
บ่มี
อ นี่
บู บ่จัก นี่ว่าบ่จัก
ระวังไม้ถือเด้อสบายเด้อ
บ่มันประทือเคยอยู่ในกอน้ำไม้เคยเป็นหนูหน่อย
หนูน้อย
อืม
หนูน้อยกับหนูน้อยซุปดำ
บ่
เทิดเฮ็ดเองเราก็ยังเฮ็ดเป็นตะกี้เนาะยังกระสร้างเฮ็ดเราก็ได้ แต่ว่าไม่อันนี้เรา เอาเก็บมาใช้เนาะ พักแน่ ต่ำ ถ้าเราแป้นดีๆแล้วก็โอเค
ได้ได้ขาสองตัวนี้ไม่กี่แปด
แม่นก็ไม่เกี่ยวไม่สี่แปดมาใส่
ช่วงจักนี่บอกให้ตัดไม้นะ ต้องให้ตัดไม้ต้องออกนะ เราเป็นแปะ เพราะว่ามันก็มีเวลาตัดเหมือนกัน
น่ะน่ะสิไปหาเหยียบตะปูมีเวียกแหละ
คอยแอว
แม่นดีนะโอ้ย เจ็บแล้วบัดนี้เฮ็ดจังไดบัดนี้
น่ะแกพึกหญ้าหาหุ่นคือคอยเอง
เออไปออก
ตอนว่าเอาเก่งนั่นแหละ
รถมาละ
ฮะ
ไปออกก็ หนีออกไปเถอะ
ถือหยังน่ะ
ไปนอกก็ได้
บ่
มา ไปเอาไปเอา
ถือหยังถือหยังหาหูน
เด้ขายประตูนั่นน่ะ
อึ๊บรถปึ้งระวังเด้อปลุงเด้อ อันนี้ เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว
สี่คนผู้เกี่ยว
ฮะ
สี่คนผู้เกี่ยว
สี่คนผู้เกี่ยว คือว่าในนั้นถือหญ้าหาหูน แบบแบบได้หญ้าหาหูนนะมีบ่อยู่นี่
เขาใส่หญ้าใส่นอนนี่หัวคนนี้
อ้าย หญ้าหาหูน
ฮะ
หญ้าหาหูนว่ะ
เนี่ย
ฉันบอกตั้งคำ ชาวสบายเว้า
แม่นบ่
ตั้งคำกับบ่ปาน ซ้ำดอกกับเบา ในบ่เต็มใน เอาโลดบานนี่
เกี่ยวเขาได้
บางเทื่อกับบ่พอในได้แต่เครื่องใน
เอาไปยันบาปนะ
บาปใช้บาปบ่ได้ขี่ช้างสูบยาเป็นโตมาคือ
อันนี้นะบาป
อึ่งคือหยัง
ขี้แบงว่าเขาไปยันบาปเนาะ
เฮ็ดอันรัก
ขี่แบ้
เออ
กระเทิบเนาะ
ขี่แบ้บัดสิบาป
แม่เฮ็ดบ่บ่เราจุดไผ่
แม่นเลยได้
ได้คือกันใหญ่
ใหญ่
แม่
เออไอ้อันนั้นมันเข้าไปนอนเก้าอี้มันมีเนาะเออเมือง
อ้าวแล้ว ทีมงานน้องๆเพิ่นเอารถไถมาแล้วพี่น้อง
จวดจ้าดเลย
อย่าได้กันแบบนี้แล้วมันยากได้นี่
จวดจ้าดเนาะ
แม่นไว้เลย
มันยากเราได้นี่กันแบบนี้แหละ
ป้าตัวพี่น้องเอ้ยจวดจ้าดลีทีมงานน้องๆเพิ่นกะ ไปมาขนไม้ขน อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
ไป
ไปให้บ่าวเทิด
น่ะ อย่ามาเลย ตายก่อน บ่ได้แล้วเรื่องไทยคอย บ่ ปิดอีกอ้าว บ่ บ่แม่น
แต่ก็
จวดจ้าดบาดนี้ฮะ คนขึ้นเลยบาดนี้เนาะ
นับขับรถไปเลย เลย มันจิบ่เริ่มจะบ่นี่ เงา เออเงินรถ เขาออกเขาออกบ่ได้ทางหน้าเนาะ
แล้วเอากลับขึ้นตัวยาว
โอ้ตัวยาวกลับเทิงเอาตัวสั่นไปก่อน
กูอย่าไปเด้อตามสายไฟเด้อไม้บวกกูตอดเนียนว่าอยู่แล้วแต่กูไปบ่มีไฟในเฮือนกูน่ะ ให้กูทรมานนะ พอเกิดมันจะเข้าไปอยู่นะมันเข้าไปอยู่นั่นน่ะ หันน่ะไป มันมักอยู่หันน่ะ
มันจะ
พี่น้องเอ้ย
มึงว่ากูเหยียบมันมึงว่ามึงจะเข้าไป
เนาะ
เป็นได้บ่กับไผ
อยู่นะหันแหละมึงว่า
ไวบ่จวดจ้าดโลด
ไวอยู่ไวอยู่จวดจ้าดอยู่
ไอ้มันนี่ก็เป็นทางมันนี่แล้วแหละ
หือ เป็นห้างไม่นี่โลด
เป็น ถ้าตั้งเสาขึ้นแล้วก็มันก็ต่อกันต่อนี่ก็เป็นหูเป็นทางขึ้นเลยล่ะ
โอ้ปาก้อนมือใหม่ก้อนบ่ลุงเอ้ย
บ่ได้ยากแล้ว
แล้วบุญก่อนพอลุง
โอ้ยบ่ลุงยังใจฮ้อนนะนี่
แม่นใจฮ้อนกว่าวัยรุ่นบัดนี้ฮะ วัยรุ่นก็ยังเป็นรองบัดนี้ฮะ
แม่น
แล้วบุญแล้วงานก่อน
ได้สองคน
ใส่บาตรญาติพกแล้วสะก่อนมือ
โต
หลังบุญสะก่อนเนาะพ่อแพทย์เนาะ
แม่น
ทอดไว้เตรียมไว้เนาะ
แม่น
เตรียมไว้แม่นนะ
เพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็เป็นมื้อห่อข้าวต้มข้าวตาบเด้
โอ้สองคนกับผู้พี่น้องเอ้ยฮึบระวังเด้อเท่านั้นเด้อ อึบ อึบเฉาไม่แก่ครับ
เออระวังระวัง
ฮึบ ระวังในในบ่เต็มในเด้ เจ้ายาเด้
เออข้างในบ่ได้ได้ข้างใน เออ
เครื่องในแหละบ่ได้เด้
ไอ้จะยัดซอยยังมาเถิดนะ ให้มันตายโลก
เสาเสาเสาใหญ่ใช่ไหมฮึบตุย
โอ้ย
มาเบิ่งมาเบิ่งเสากับไผ
โอ้ หามเต็มแห้งบ่ได้นี่ฮะ
แดง
ไม่แดงว่าตัวนี้ไง
มาจิกมาจิก
บ่แม่นเนาะไม่จิ๊กตัวนี้
ตัวเรื่องไม่แดง
ตัวนี้ไม่แดง
แกนเส้น
ตัวนี้ ไม่จิ๊ก
เส้นล้านพุ่นละไม่ไม่นี่
ลองเหยียบด้วยกับปูเด้อ
<laughs> โดย
ลายเส้นข่อยว่ะไม่แดงฮะ
นี่ตะปูสิบซ้ำ
แม่นแม่นแม่น
คุ้มกระดึกกึบเลยเหยียบไป
โอ้ยังอยู่ว่าเสาเป็นยังมันยังดีอยู่นะไม่แก่นยัง
ซอดพังนั้นเราแล้วข่อยว่าได้
มือสอดคุ้มกระดึกกูแล้ว
นั่นอยู่ แก่น แต่ว่าใช้ได้ยังโอเคไปว่ะ
แม่นเสาใหญ่
มันก็ได้อยู่
เสาใหญ่แต่ก็ไม่หลอดไม่แกน
ทน
อืม
ผมไม่ไปเลยจ้ะ
ย่อแห้งๆจนตายกูแบกนะบักเทิด
ขอโทษขออภัยพี่น้อง
โอ้ยโดนโดน
กูแบกแล้วปูสิปู
เราไม่จะเอามีแต่ใส่ตัวนั่นดีเข้ากับนั่นไปเขาจะซื้อมาเพิ่มน้ำหะนะ
และกูเลยพามึงไปตัดไม้มิกนี่
หลายเติบรอบลุงเนาะเห็ดอันนี้ไปน้ำ
แม่นบ่บ่เถิด
อันเช่นไม้น้อยๆนี่เขาก็ตีแนบพากระจาดนี่ยังมันก็โอเค
เออ แบกมาสองคน
แล้วยังจักเลยเราว่าเราว่าเราพาไปตัดไม้วิกนี่
โอ้
ถามบ่เถิดว่าแม่นอยู่
<laughs> แม่นแล้วเรารู้จักแล้วสาวสบาย
เนาะ
กูอยากเฮ็ดคอยนะบ่จักนี่มือนี่ซี่นี่นิ้วนางนิ้วกลางนี่คอยทีแทงลงลงพื้นดิน
ใครอยากเฮ็ดเจ้าสบายเอ้ยว่าไปได้เลยเจ้านะผู้ใดก็มีแต่อยากซอยเจ้านี่บ่เห็นติฮะพี่น้องก็ไผก็หุ่มซอยเจ้าแซวอยากให้เจ้ามีบนอยู่บนเช้านี่ฮะบ่มีไผดอกที่อยากทำให้เจ้านะ
นี่คือผู้ซอยเนาะ
แม่นเจ้าน่ะมีแต่ว่าไปได้เลย
อ้าวผมก็ดีๆมือนั่นนะคือว่าให้บึกซึกบึกซึกอยู่จักไพ่เป็นคนตัดแต่จักไพ่เป็นคนทำลายคอย
ก็เจ้า บ่แม่นบ่เจ้าอยากตัดเองเจ้านะ
บอแมน
ถ้าเพิ่นอะไรพี่น้องน้ำจิตน้ำใจ
อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะก็มีหลายผู้หลายคนพี่น้องเอ้ยมาซอยทางบ่าวเทิดแล้วก็ทางสาวใบเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางเอื้อยน้อง
แบกมันนี่กับมึงแบกได้เอ้านายยังสองคนห้ามก็ไม่ได้
อาโธ่
เฮ้ย่ เจอแบบนี้ได้
เต็มแห้งมานี่ครับพี่น้อง
ไอ้โต๊ะไอ้นี่มาเบิ่งดู
อันนี้
กูยันว่าอยู่ดอก
หยังนะฮะ
เออ
ฮักฮักของเขาได้ฮะ
กูอยากให้หักพิษมึง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มึงมาตายบ่กูยันว่าอยู่ดอกเออข้ามาเฮือนกูไอ้กูเป็นไหมไปมาเทิดเมื่ออยู่ไสมาเทิดน่ะ
ไปเถิดครับ จะมินดิกหน่อยเอว
โอ้
เพื่อนเพิ่นได้เฮ้ยนะฮะพอดีฮักนะคะมั่งเพื่อนเพิ่น
เออ
ไอ้กูยังอยู่นี่นี่อันนี้จากไปแล้วนี่จูรูนี่
เพิ่นเพิ่นให้มากเพิ่นเพิ่น
เรื่องนี่ อยากคู่แล้วว่ะ
ทับกีตาร์พี่น้องเอ้ย
ทักทายสบายดี
มากเพิ่นเพิ่นไปทับกีตาร์ซ้ำสบายก็ดี
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวบอกแล้ว
ฮักเขาเนาะ เนาะ
เฮ้ยอย่าไปช้าแล้วมากับไพ่เองคนคนละไม้คนละมือโอ้ตก
ขามั่งเพื่อนเพิ่นเพิ่นจะฮัก
สุดยอดเลยเสาอันนี้บ่เขาไปเฮ็ดให้ไหมเขาไปต่อเติมไป
แม่นไปเฮ็ดให้ใหม่
รัดแปลงเฮ็ดให้ไหมนั่นแหละให้มันงามกว่าเก่า
ให้มันเป็นแต่อยู่แต่
ว่าซั่นซะ
เจอไหมหากูก็
พักแต่เช้าเนาะพ่อแพทย์
แม่น
บอกกูบอกยอม
มันจะไปอยู่ได้เสา
เงินกูเสียคืนกูบอกกูไม่ยอมบักเทิดนี่กูท้าตบกระแตหูบักเทิดนี่มึงยากไปรักต่ำต่ำ
พี่น้องเอ้ย โอ้ยังเหลือเสาหนึง
อันนี้กูเอาไว้ยอดเงินนะนี่เจ็ดยัง
ไปไปเมื่อถ่ามันอยู่พู
บอ
จะหน่อยมันเมื่อดอก
กูสิได้ครับรถไทยนี่กูสิกดตีนมึงกูสิเลื่อยไม้มึงนั่นน่ะ
ถ้าตบแต่หูมันนั่น
ตัวนี้
คนละส่วนเนาะ
ไอ้มันขับเป็นมารถไทยนี่กูยันมา
อ๋อหนักมันไม่เกณฑ์เด้
สิกลับลงเมืองดูไทยนากูก็ไทยเป็นคือกันไม่ยิงก็ได้
ยังแก่นอยู่มันหักเปลือกมันอยากอันน่ะซื่อๆมันแกนมันยังแก่นอยู่ หยุดหยุดเบิ้ง มันสิหนีมือ
เกณฑ์
สู้เขา
นะ คอยเด้อคอยเด้อ ที่หนีมือกัน รถเดียว
อืม
อึ๊บ
พวกมาน้อยอยู่บนน่ะคุ้มครองประกาศจ้า
เอาหมดบัดนี้
เบิดเท่านี้
ไป
เนาะ
ไปโลด
บัดนี้เนาะ
หมดจบ มีแต่ว่าไปลงพุ่นแหละ
จบบัดนี้
มันจะลงทุน ไปก็ครับ
ไวอะไรนี่จวดจ้าดอะไรนี่
อย่าใส่ลิงลม
จุดจัดเขาเดียวแล้วเบิด
ไปไปเอาลงลงไปเข้ามา
พอลุงเพิ่นเองว่า ถ้าสิตั้งขึ้นเป็นโครงห้างมื้อนี้ก็ได้วะ
ตัวพี่น้องเลย
กันลิงลบมานี่จังหน่อยนี่มันลบหมดเลยสายไฟนี่บ่มี
โอ้ยเอามือมามือหน้าก่อน ให้ไม้มาครบก่อนพอลุงเอ้ยเอาไปจังลงมือเอาไหลเบิ่งไม้
แม่นเอาไปไว้เอาไปไว้ก่อน
เพิ่นเป็นสร้างเลยนะอยากให้เพิ่นปลุกได้
โอ้ช่างบ่นี่
ใช่มามีนะมา
สร้างเลยนะ
โอ้สิได้อันนั้นน่ะแล้วหาเพิ่นน่ะแล้ว
อยู่ เอาดอกแต่นะซื้อกับปูให้นะบ่มี
จ้างเพิ่นน่ะแล้ว เนาะออกแบบเพจจะใดจะใดก็ได้
จะเข้าตั้งหน้านี่แหละจะถึก
กับเล็กน้อยนะแบบเก่ามันนี่แหละเฮ็ดแบบเก่า
กำปั้นนี่หรือว่าถึกตั้งแข้งนี่
แม่นเฮ็ดแบบเก่าเนี่ยเลยก็ก็กระเทิบมาทางนี้
นี่แหละตั้งแข้ง เอาบ่
แม่น
เนี่ยเอา
ไปเอาลงไปบอกกันไป
ระวังตีโลด
พี่น้องไปไปเอาลงตัวจ้าตัวจ้า
ระวังเด้อระวังไม้เราจะเจ็บต้นเด้อเถิด
ไปเดียว ระวังนะบอกไปไม่ดีได้
ไป
เอ็ดมา